ในชีวิตของคนเรา ล้วนเคยเกิดความวิตกกังวลทั้งสิ้น ความวิตกกังวลจึงเป็นสนิมใจ ที่บั่นทอนความสุขของคนเรา ความวิตกกังวลนั้นคือความคิดค้างใจที่ยังตกลงไม่ได้ ความคิด ที่กลัวจะพลาดหวัง ความคิดที่ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ความคิดห่วงเรื่องที่ยังมาไม่ถึง ความคิดเหล่านี้แหละที่เรียกว่าความวิตกกังวล เกิดขึ้นแก่ผู้ใดจิตใจของผู้นั้นจะไม่ปลอดโปร่ง สีหน้าหม่นหมองบอกอาการให้รู้ว่าไม่สบายใจ ถ้าเป็นอยู่นาน จะทำลายสุขภาพจิต จะทำอะไรก็ไม่เป็นอันทำ แม้จะฝืนใจทำก็ทำไม่ได้ดีเท่าที่ควร ความวิตกกังวลนี้นับว่าเป็นทุกข์กินเปล่า เพราะสิ่งที่วิตกกังวลนั้นยังไม่เกิดขึ้น ยังมาไม่ถึง ยังไม่ได้ประสบเหตุเช่นนั้นจริง แต่คิดวิตกกังวลไปล่วงหน้า บางครั้งก็คิดห่วงเลยไป ถึงชีวิตในอนาคต เช่นคิดไปว่า เมื่อแก่เฒ่าทำมาหากินไม่ได้แล้ว จะไม่มีใครเลี้ยงดู เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย และจะไม่มีลูกหลานพยาบาล คิดอะไรต่ออะไรไปร้อยแปดพันประการ ซึ่งล้วนเป็นเรื่องที่ยังมาไม่ถึงทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้ทางพระท่านจึงสอนให้รู้จักปล่อยวางเสียบ้าง ไม่ควรหาอะไรมาบรรทุกจิตใจให้หนักเกินไป นั่นคือสอนให้พิจารณาว่า สิ่งใดที่เกิดขึ้นในอดีตล่วงมาแล้ว ก็ให้มันล่วงแล้วจบกันอย่าเก็บเอามาคิดอีก สิ่งใดที่เป็นเรื่องอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นก็อย่าเอามาคิด เพราะมันยังมาไม่ถึง ควรคิดแต่เรื่องปัจจุบันที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเท่านั้น มีปัญหาอะไรก็แก้ให้ตรงจุดเป็นเรื่องๆไป ถ้าทำได้อย่างนี้จิตใจ จะค่อยคลายความวิตกกังวลลงไปได้ แม้จะยังมีเหลืออยู่บ้าง ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องหนักสมองอะไรมากนัก พอที่จะบริหารจิตใจให้มีความสุขได้ตามสมควร ต่อไป เพราะฉะนั้นให้เราอยู่ปัจจุบัน วันไหนๆไม่สำคัญเท่าวันนี้ เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหน วันและคืนก่อนนี้ดีอย่างไร ก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้ เพราะฉะนั้นอย่าไปละห้อยหาสิ่งที่เป็นอดีต อย่าไปฝันเฟื่องกับสิ่งที่เป็นอนาคต อยู่กับปัจจุบัน ปล่อยวางและชีวิตจะมีความสุข ขอเจริญพร